เอาสบายดีเอฟซีเมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งเราเมื่อนี้มาพามัวอีกแล้วทุกคนเ๋ยว่ก็แบบแป้งจะได้มีเมนูแซ่บแซ่บลทุกคนได้เบ่งเลยบอกค่อยหล่นกันไปเนาะแต่ว่าเมื่อเนี้บตเตยสภาพทุกคนมาเบ่งเนาะวิถีชีวิตของงานผู้ยิงของลาหูขาเจ้าจานทักใหม่มาเราก็มาซานย่างไก่เห็ดนี้ยัง้าบัตเตยสภาพตีเบ่งเลยทุกคนขาเจ้ากำลังจะซานย่างไก่เนาะ ตอนล่างจะแจ็กตอกตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นใหม่ไม่สร้างไม่สร้างคลองบาทีเขาจะไปแตอยู่เทิงผู้เมื่อกี้ว่ารเตยไม่ได้ไม่ายใหม่เลบัเต้มาพอวละเขาจะจะแจะ็กซานแล้วก็จะเห็ดย่างไก่ก่อนอื่นว่าเขาจะจะ,จะพาใหม่กันเนีน่จะพาใหม่ล้วก็จแจ็กตอกก่อนนี่เรามันจะเป็นใหม่สร้างทุกคนเขาไปแดกกันเลยนีย เ่าจะเป็นเผ่าลาฮูเขาเจ้ากำลังจักสานผู้ยิ่งก็จะจักสานยังเก่งเราทุกคนเพราะว่าผู้ยิง่งโบราณจะเก่งเนระาเลยจักสานเะนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดแต่งหน่อยมาเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ตามเขาจเจ้าเฮ็ดไทยเฮ็ดยังอยู่ตามผู้ดอยแล้วเขาเจ้าจะเก่งเลยจักสานเะนี่ยเพราะว่าจะเขาเจ้าลึงเคยเนนะ โอแม่จะสอนให้เจ้น้อยเจ้หูเห็ดหมดเลยเรล่องนั่งก็คือกันมือนี้เขาอยู่พับง,งูเนาะน,นี่บรรยากาศอากาศมันจ้าคืมๆหน่อยนึงฝั่งนะั้นจะเป็นฝั่งพม่า,มาเลยทุกคนฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งพม่า,มาแล้วก็จะเป็นโซนยางเนาะหนับโคง้งจะอยู่แถวลุมอ่าเนาะเนี่ยตีไทยไป แล้วก็อยู่เบิง้งจะมีหมูกบานอาคาอยู่ฟังพ้ามาทุกคนโซงนี่อาการมันก็จักขึ้นคือแนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าขาเจา้าจีไฮจีส่วนหลายประเทศไทยอากาศมันแบบว่ามีมลพิษนอทางอากาศอากาศมันบอบบางได้แน่เราจะบวเหิือข้าซิ้นใหม่ เอาทุกคนเขาตัดหน่อยเขาจะมาเบิ่งอีกแล้หลังจากเขาจัดปิ้นไม็ตอกแล้วเขาจะมาซานเราได้มาเตยสิบห้ามาเบิ่งอีกเท่านึงเอาอย่าลืมเนาะทุกคนหากว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งซองบาเตยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าผู้พาคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนเราหลังจากเขาพามาแล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนการจัด จักใหม่เนาะจักให้มันเป็นใหม่ต่อกเราข้าวเจ้าจะมาซานเป็นย่างไกา่าหรือว่าจะได้อีกซานอ่ะซานย่ไกาา่เยาอะ <c oughs> มาสซี่เขาโบหูเขาจะซานเป็นโกงไก่อังไงเนี่ยน,เนะเราจะเป็นใหม่เขาวเจ้าแจกข้าวเจักจะเป็นเส้นไหนเนาะ อาแจ้งรอยทำมาเบิ่งวิธีการสารเลยดีเนานะทุกคนหลังจากเฮาอันหลังจากกันเพิ่นจักเป็นดอกแล,ล้วได้เนี่ยกำลังเริ่มสารนะเนี่ยจะเป็นผู้ผู้ยิ่งของส่วนเผาลาหูเนาะสมัครจักสารหรือว่าเฮ็ดได้ทุกอย่างทำมาเบ่งวิธีเขาเห็นนะจักสาร ตลดกำลังขึ้นโครงหามันนะตอนนี้กำลังขึ้น <S <s <c oughs> yeah <laughs> เป็นสารย่างไก่กระรอกขึดโครงหางขึ้นโครงหางสารเลย รังแลกหนะ้าแบตเตอรีไมาเห็น,หนผู้ยิงที่จักสารประเภทอุปกรณ์เครื่องใส่เฮนะื่อนเนาะเพราะว่าอยู่ตามผู้ตามป่าเขาจะจะหาประเภทใหม่ที่จะมานำใส่จักสารเป็นกระตาบลหรือว่าเครื่องใส่ของซอยหรือว่าหวัวหรือว่าติบเข่าอย่างเนาะแต่เนี่ยเขาจะจะสารเป็นยางไก่เอาไว้ใส่ไกใส่เนี่ รายละเอียดค่ะขนาดทุกคนมีรายละเอียดมีนั่นทักษะรนการซาน<ม>บบ<อ>แมนธรรมดาคนธรรมดาทั่วไปอาจจะเห็ดบวบเป็นน้อนเนาะทุกคนบางเตยกวเห็ดบวบเป็นคือการซานเนี่ยแต่ว่ามาเห็นนันผู้ยิ่งลาหูหล่ะขจะสมัติจักซานประเภทเครื่องใส่โคเือนเป็นนันอุปกรณ์ต่างๆได้คือว่าบบธรรมดานะ การจักสานแบบนี้เจะแบบว่าจะบ่กคอยมีแลลวเนะทุกคนเดียวนีแต่มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยลหละอีกประมาณหาปีหกปีข้างหน้าจะบ่มีแหล่วแบบนี้บ่แต่คิดว่าผู้ยิ่งที่จะมาจักสานแบบนี้น่าจะบอกมีแล้วจักสานเก่งแบบนี้ มาอยู่ิวชิวหมดเลยมาเลยมมาเลยมาว่าอย่างาดยเมาเมอะไรนี่เนาะทุกคนสารไปหน่อยนะก่อนได้ประมาณห้าสิบปรเนแล้วใกล้สิ้นแล้วหรอออสารไวขนาด ชือว่าว่าแม่ธรรมดาเราสีมือของเพิินนี่คือสีมือของแม่ยิ่งล่าคู่สีสมัถจักสารเฮ็ดใดทุกอย่างทุกคนหาเบิงได้ยากแล้วเด้อไ่ทุกคน นี่เนาะทุกคนถือว่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะอันนี้เขาจเจ้าะซานแบบว่าเปลี่ยนน้านบอลใส่ไก่ย,ยังเนาะนี่บโบมีนธรรมดาผู้หญิงล่ะฮู้เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยทุกคนนี่เนาะจะเป็นสมไก่โอ้เงาๆเลยทุกคนสมไก่เลยนี่เขาเจาะเอาไว้ใส่ไก่บอรหรือว่าใส่ยังก็ได้เนาะนี่เนาะ เอาเอฟซีทุกคนสำหรับคลิปนี้เจ้าเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย